คดีน้องชมพู่ไม่ต้องห่วงคดีนี้ไม่มีจับแพะ มือปราบหูดำยืนยันคนร้ายคือลุงพล 100% ชี้คดีนี้1 ปีไม่นานเกินไป มือปราบหูดำอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มั่นใจคดีนี้ไม่มีจับแพะยืนยันคนร้ายคือลุงพลชี้คดีนี้ใช้เวลา1 ปีไม่นานเกินเลย แต่อาจเป็นเพราะประชาชนให้ความสนใจถึงดูเหมือนยาวนานมาก จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดมุกดาหารได้เข้ามอบตัวกับเจ้าที่ตำรวจซึ่งคดีนี้นายชัยพลถูกตั้งข้อหา3ข้อหาหนักซึ่งทางพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมั่นใจ อย่างมากว่าหลักฐานเพียงพอเอาผิดได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือที่รู้จักกันในนามมือปราบหูดำและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนเห็นด้วยกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่แถลงข่าวไปว่าคดีนี้ต้องมีการสอบสวนต่อเนื่องจากจะต้องมีการหาหลักฐานในการแจ้งข้อหา พรากชีวิตผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเพราะในคดีนี้ยังไม่มีพยานบ่งชี้ว่าลุงพลเป็นผู้ปลิดชีพน้องชมพู่แต่มีพยานบ่งชี้ใน3ข้อหาที่ออกหมายจับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ตำรวจต้องเดินหน้าต่อนอกจากนี้ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกด้วยว่าสิ่งที่ต้องสืบกันต่อไปคือ 1. หาพยานหลักฐาน 2. หาตัวผู้ร่วมกระทำความผิด 3. พยาน ส่วนที่หลายคนจับตาว่าจะมีการจับแพะหรือไม่ส่วนตัวมองว่าเป็นไปไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีทางยัดข้อหากับใครแน่นอนใครจะไปกล้าเสี่ยง เพราะถ้าทำไปคนทำก็ติดคุกคดีน้องชมพู่ชาวบ้านบูมน้อยยูทูบเบอร์แฉตัวตนลุงพลไม่ดีอย่างที่คิด กรณีนายชัยพลวิภาหรือลุงพลอายุ 44 ปีถูกออกหมายจับ 3 ข้อหา ซึ่งเกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย 3 ขวบเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 63 บนเขาภูเหล็กไฟหลังจากนั้นทนายตั้มได้พาลุงพลเข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและถูกควบคุมตัวไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันก่อนจะถูกส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.กกตูมซึ่งศาลอนุญาตให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ 180,000 บาทตามที่นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น นางสาวเมนามสมมุติชาวบ้านกกอกเปิดเผยว่าย้อนกลับไปในเมื่ออดีต ช่วงก่อนที่น้องชมพู่จะหายตัวไปประมาณ 7 เดือน มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านตาชาญ ในวงพูดคุยมีผู้ใหญ่นิ่มเป็นสักขีพยานและนั่งพูดคุยด้วยเพราะทุกคนพูดถึงการแก้ปัญหาการทำธุรกิจด้วง แต่เมื่อมีการพูดคุยไประยะหนึ่งพบว่า ลุงพลเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว ยกโต๊ะกลม กลางวงพลิกคว่ำไปโดนนิ้วเท้าของน้าแต่จนได้รับบาดเจ็บ และในการพูดคุยในคืนนั้น คนที่ส่งเสียงดังมากที่สุดก็คือลุงพล ส่วนคนอื่นนั้นเงียบไม่ได้โต้เถียงอะไร ส่วนพฤติกรรมของลุงพลที่ชาวบ้านมักพบเห็น คือลุงพลเป็นคนไม่รักเด็กมากขนาดนั้น เพราะเด็กในหมู่บ้านเข้าใกล้หรือเข้าไปยุ่ง เจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจหรือทักทายหยอกล้อกับเด็ก ยกเว้นน้องชมพู่เพียงคนเดียวที่ลุงพลจะอุ้ม ตนจึงมองว่าเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ลุงพลเล่นด้วย อีกทั้งลุงพลเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่ส่งเสียงดัง โดยเฉพาะในหมู่บ้านหลายครั้งที่มีคนจัดงานวันเกิด ลุงพลก็ออกมาโวยวายด้วยความไม่พอใจ เพราะเปิดเครื่องขยายเสียง จนทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ บูมน้อย 101 ยูทูบเบอร์เปิดเผยว่า หลังจากที่ตนได้ทราบข่าวว่าลุงพลได้รับการประกันตัว ตนก็รู้สึกเป็นกังวลมากๆ รู้สึกเป็นห่วง พ่อแม่น้องชมพู่ ป้าถอน พระอาจารย์บุญมา พ่อแบม และพยานคนอื่นๆ เกรงว่าจะได้รับอันตราย เพราะลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงเมื่อโกรธแล้ว จะเงียบตาแดงและกัดฟัน จะไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา ที่ผ่านมาตนเคยไปถ่ายทำช่อง YouTube ที่บ้านลุงพล ก็เคยเห็นลุงพลโมโห ด่าอุบวิริยะ แม้ตนจะอยู่ในกระท่อมห่างจากบ้านลุงพลกว่า100 เมตร ตนก็ยังได้ยินเสียงของเขา อย่างไรก็ตามตนสังเกตว่าพฤติกรรมของลุงพล ทั้งทำร้ายนักข่าวและไลฟ์สดท้าต่อยกับตนนั้น ทำให้เชื่อได้ว่าลุงพลเป็นคนอารมณ์รุนแรงมากๆ คดีน้องชมพู่จากทางรายการโหนกระแสได้สัมภาษณ์ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ในคดีน้องชมพู่ ซึ่งคำถามที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไง อัจฉริยะตอบว่าเมื่อเช้าเราใช้ยุทธการ ฟ้าสาง เด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้จริงๆเป้าหมายเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือเดือนกุมภาพันธ์ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วเหรอ แล้วทำไมไม่จับ อัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้ เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่ เส้นผม3เส้น คำถามถัดมา มันมีอะไรที่กล่าวหาเขาว่า เขาเป็นคนทำ อัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เป็นคลิปที่เรามองครั้งแรกเรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหา หรือผู้ต้องสงสัยเพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กอดข้าว แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมาประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตายบอกว่าให้ดักเลยผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งเป็นชายอายุ30กว่าเขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้วทำให้หลานเขาตายเขาร้องไห้ไม่มีน้ำตาและยังไงต่อ อัจฉริยะตอบว่าร้องไห้เหมือนควายถูกเชือดแต่ไม่มีน้ำตาสิ่งที่เราสงสัยส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์หลังจากดูคลิปนี้เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่ไม่มีใครรู้จักมาก่อนและเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก และไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ ในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้านกกอกเขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่มีนิสัยแปลกอย่าง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงจะไม่ให้อุ้มเลยภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่อง3เอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้วว่า และคิดว่า มันน่าจะผิดปกติเริ่มทำการสืบสวนสอบสวนทางลับโดยส่งสายลับ เข้าไปร่วมกับทางทีมตำรวจก็ดูมาโดยตลอดมันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่าหลานหาย ทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มี2ซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้ว เขาเอามือถือที่ไหนมารับคดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลออกมาให้ความเห็นว่าคดีดังกล่าวตนเชื่อว่าคนร้ายเป็นเครือญาติของน้องชมพู่ส่วนเส้นขนไม่มีอะไรจะเปลี่ยนทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ได้เพราะเส้นขน3เส้น ที่เจอบนศพเด็กจะชี้ชัดว่าคนคนนั้นเชื่อมโยงไปถึงคนร้ายและมีความสนิทกับน้องชมพู่ดังนั้นผบตร.จะมีคำตอบให้สังคมอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามความสำคัญ6บุคคลเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพระอาจารย์บุญมาเจ้าวาดวัดป่าภูผาแอก บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ถือเป็นบุคคลที่ยืนยันว่าลุงพลมารับครูบารัตน์และเป็นบุคคลที่ได้ยินลุงพลพูดว่าน้องชมพู่หาย ส่งพระเสร็จจะกลับมาตามหา ขณะที่พ่อแบมหนึ่งในพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จถือเป็นพยานปากเอกที่เห็นลุงพลไม่ได้อยู่สวนยางแม่น้องชมพู่ในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เวลา 9:15 น.มีข้อสังเกตว่าพยานรายนี้เคยให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะจำเวลาคลาดเคลื่อน ส่วนนางดอนแม่ครัววัดป่าภูผาแอกเคยให้สัมภาษณ์ว่าในวันที่ 11 พฤษภาคม 63 เห็นลุงพลมาวัดแต่เจ้าตัวจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้ นอกจากนี้ครูบารัตน์วัดป่าภูกะโล้นยังเป็นพยานที่เดินทางร่วมกับลุงพลไปที่วัดป่าภูกะโล้น ทีมข่าวสอบถามข้อมูลจากพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยหรือผู้การแต้มอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลว่าการที่พบเส้นขน3เส้นสื่อความหมายอย่างไรและทำไมเส้นขนเพิ่งปรากฏอาจจะเป็นการยัดหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่ พลตำรวจตรีวิชัยกล่าวว่าต้องมาดูกันว่าเส้นขนที่ได้มา ตั้งแต่ตอนไหนหากได้มาตั้งแต่ตอนแรกๆที่ทำคดีแสดงว่าหลักฐานมีจริงซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจพิสูจน์ว่าเส้นขนนี้เข้ากับใคร